สวัสดีครับ รถเข้าใหม่ครับ เป็น TOYOTA COROLLA ALTIS ครับ หนึ่งจุดแปด E SPORT Option Minor Change ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ จด สองพันสิบแปด คันนี้ รถบ้านมือเดียวนะครับ ชื่อแรกเป็นชื่อของคุณพ่อของลูกค้าครับ แล้วก็โอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของลูกนะครับ นี่ครับ ภายใน ไมล์แท้นะครับ นี่ไมล์แท้เลย ภายในสวยมากครับ เดิมๆเลยเบาะไฟฟ้า มีปุ่มดันหลังนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์ แอร์จอนะครับ เป็นแอร์ออโต้และเครื่องเสียงจอสัมผัส เป็นตัวตกแต่งพิเศษของ ALTIS ครับ นี่ครับ เบาะหลังแทบไม่ได้การไม่ถูกใช้งานเลยฮะ สวยครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ เดิมๆหมดเลยนะฮะ เดิมทุกชิ้นเลยครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ นี่ นี่ครับผม สักครู่นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนะครับ
นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่
นี่ครับ เดิมครับผม นี่ครับ สวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวมาความทำความสะอาดปุ๊บใหม่แน่นอน นี่ครับ ให้ดูสภาพตอนซื้อเข้าเลยครับ นี่ ซีลเดิมครับ ซอกเดิมทุกอย่าง นะครับ สวยมากฮะ ก็ถ้าใครสนใจ ติดต่อมาได้เลยครับ รถสวยๆแบบนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ